การหาแรงบันดาลใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน นะครับ เราต้อง มีเวลานะครับในการที่ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนะครับ หรือฟังเรื่องราวนะครับ จากคนอื่นที่มีประสบการณ์ ในการดำเนินกิจกรรมในการดำเนินชีวิตแล้วเขาประสบความสำเร็จนะครับ ดูผ่านวิดีโอออนไลน์ ดู YouTube ดู TikTok นะครับ หรือดู Facebook นะครับ Reel เป็นต้นนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการแชร์ประสบการณ์มากมาย หลังจากที่เราฟังแล้วเนี่ย เราก็อาจจะได้แรงบันดาลใจนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะเริ่มเรียนรู้นะครับว่าความยากลำบากของคนอื่นมันเป็นยังไง แล้ววิธีที่พวกเขาเอาชนะความยากลำบากและก็ผ่านจุดจุดนั้นไปได้เป็นอย่างไร เราก็จะเริ่มมีแรงบันดาลใจและเริ่มที่จะเชื่อมั่นตัวเองมากยิ่งขึ้น เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาหรือเรื่องราวต่างๆที่เราไปฟังคนอื่นมาเนี่ย เราจะพบว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ล้วนแล้วเผชิญกับปัญหาอุปสรรคมากมาย ดังนั้นเราต้องหาแรงบันดาลใจครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ